สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำแล้วก็ความหมายของคำ คำที่มีความหมายโดยตรง แล้วก็คำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คำที่มีความหมายโดยตรงคืออะไร เดี๋ยวนักเรียนดูตามนะคะ คำที่มีความหมายโดยตรงก็คือคำที่มีความหมายตรงตามเนื้อความหรือตามอักษรที่ปรากฏ อย่างเช่นครูบอกคำว่ากิน ใช่ไหมกิน หมายถึงอะไรคะเคี้ยวและกลืนลงกระเพาะใช่ไหมอันนี้คือความหมายโดยตรง เดี๋ยวสักครู่นึง อย่างเช่นคำว่ากินใช่ไหมคะ กินในที่นี้หมายถึงถ้าเป็นความหมายโดยตรง หมายถึงว่าเคี้ยวและกลืนลงกระเพาะแต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ยคำว่ากินเนี่ย จะแปลว่าโกงหรือคดโกงนั่นเองนะคะ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าคำที่มีความหมายโดยตรงเนี่ยเป็นคำที่มีความหมายตรงตามเนื้อความแต่คำที่มีความหมายโดยนัยเนี่ย จะมีความหมายที่ไม่เป็นไปตามธรรมดาแต่จะมีความหมายในเชิง เปรียบเทียบนั่นเองนะคะ โดยจะเกี่ยวเนื่องกับสิ่งอื่นและมีความหมายซ่อนเร้นอยู่ในคำเดี๋ยวดูตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่าผักชีโรยหน้า คำแรกนะคะผักชีโรยหน้า ถ้าเป็นความหมายโดยตรงเนี่ยมันหมายถึงอะไรคะ ผักชนิดกลิ่นหอมนิยมนำมาแต่งอาหารนะคะ แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ยในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยเขาหมายถึงว่าอะไรคะ ผู้ที่ชอบทำอะไร เพียงแค่อะไรคะ ผิวเผินนั่นเองนะคะผู้ที่ชอบทำอะไรเพียงแค่ผิวเผินหรือชอบทำความดีเพียงผิวเผินนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นความหมายโดยนัยที่เขาใช้มาเปรียบเทียบกันต่อไปคำว่าใต้ดิน คำว่าใต้ดิน ถ้าเป็นความหมายโดยตรง มันหมายถึงอะไรคะ สิ่งที่วางหรืออาศัยอยู่ต่ำลงไปในดินเห็นไหมคะ อันนี้เป็นความหมายโดยตรง แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยแปลว่าไม่เปิดเผยไม่ถูกกฎหมายอย่างเช่นคำว่าหวยใต้ดิน ใช่ไหมคะแปลว่าหวยที่มันทำไมคะผิดกฎหมายหรือว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองต่อไปคำว่า สวมหน้ากาก สวมหน้ากาก ถ้าเป็นความหมายโดยตรง แปลว่าการนำสิ่งอื่นมาปิดบังใบหน้านะคะ แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ยมันจะแปลว่าแสดงท่าทีให้เข้าใจผิดนั่นเอง ต่อไปคำว่ายกเมฆนะคะ หมายถึงอาการกำลังยกขึ้นด้านบนนะคะ ยกเมฆ ไอ้คำว่ายกเนี่ยหมายถึงว่าอาการที่เรากำลังยกขึ้นด้านบนนะคะ แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยหรือการเปรียบเทียบแล้ว มันแปลว่าการกุเรื่อง ขึ้นมาเองนั่นเองนะคะ กุเรื่องหรือว่าแต่งเรื่องขึ้นมาเอง ต่อไปคำว่านกต่อ นกต่อ ถ้าเป็นความหมายโดยตรงเนี่ยมันแปลว่านกที่มีไว้สำหรับล่อนกตัวอื่น แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยหรือความหมายที่เปรียบเทียบ มันจะหมายถึงคนที่ทำหน้าที่ให้ผู้อื่นหลงเชื่อนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าแกะดำ แกะดำหมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่ง ขนหยิกมีเขาคำว่าแกะเนี่ยหมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีขนหยิกแล้วก็มีเขา อันนี้จะเป็นความหมายโดยตรง แต่ถ้าความหมายโดยนัยมันจะแปลว่าผู้ที่ทำไม่เหมือนใครนั่นเองนะคะ คนที่แตกต่างจากคนอื่นเขาจะเรียกว่าแกะดำทำไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ต่อไปคำว่าถือหาง ถือหาง หมายถึงอาการกำลังทำไมคะ จับยกหรือว่าหยิบนะ ถ้าเป็นความหมายโดยตรง แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยแปลว่าการเข้าข้างหรือการสนับสนุนนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่านอกคอก นอกคอกหมายถึงอาการที่กำลังอยู่ด้านนอกนั่นเอง แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยแปลว่าพฤติกรรมนอกลู่นอกทางนะคะ ต่อไปคำว่าแบไต แบไตหมายถึงอะไรคะ อาการกำลังกางมือออกนะคะ อันนี้จะเป็นความหมายโดยตรงนะคะ ก็คือการแบนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยแปลว่าเปิดเผยความลับที่ซ่อน ต่อไปคำว่าไก่อ่อน แปลว่าไก่ที่ยังมีอายุไม่มาก อันนี้จะเป็นความหมายตรงตามอักษรเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยแปลว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์ ต่อไปคำว่าคันปากนะคะ หมายถึงอาการที่กำลังคันนั่นเอง แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยแปลว่าอยากพูดนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของคำที่มีความหมายโดยตรง แล้วก็คำที่มีความหมายโดยนัยนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของคำที่มีความหมายโดยนัย อย่างเช่น ดอกไม้เขาเปรียบดอกไม้ทำไมคะถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ย จะเปรียบดอกไม้คือผู้หญิงนั่นเองนะคะคำว่าสีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ อย่างเช่นคำว่าหงส์หมายถึงว่า ความสูงศักดิ์หรือความดีงาม ดอกลั่นทมหมายความว่าความโศกเศร้า ฝั่งนี้จะเป็นคำที่มีความหมายโดยตรงนะคะ ก็คือความหมายตรงตามอักษร แต่ฝั่งนี้จะเป็นคำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ ก็คือจะเปรียบเทียบมาเป็นอีกสิ่งหนึ่งนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองดูอันนี้นะคะ เขาให้เราเขียนต่อเต่าแทน อะไรคะ ประโยคที่มีความหมายโดยตรงและปอปา แทน คำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ อ่ะอย่างเช่นข้อแรกเด็กพวกนี้ลิงเหลือเกินคำว่าลิงในประโยคนี้แปลว่าลิงจริงๆใช่ไหมหรือว่าเขาเปรียบลิงกับอะไรคะ กับเด็กใช่ไหมแสดงว่าประโยคนี้ ต้องเป็นประโยค ที่มีความหมายโดยนัยใช่ไหมคะก็ใส่ปอปาเดี๋ยวอันนี้ครูจะให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนก็ดูแม่ค้าร้านนี้เค็มมาก ไม่เคยลด ราคาสินค้าให้ใครเลยเห็นไหมคะคำว่าเค็มนี้ไม่ได้แปลว่ามีรสชาติเค็มนะคะแต่แปลว่าอะไรเอ่ย ขี้เหนียวใช่ไหม ขี้เหนียวขี้งก อ่ะแล้วเดี๋ยวครูให้นักเรียนนะคะทำ แบบฝึกหน้า18หน้า19แล้วก็หน้า20นะคะเดี๋ยวนักเรียนดูนะว่าหน้า18ให้ทำอะไรนะคะหน้า18ให้เราเนี่ยนำคำที่กำหนดมาแต่งประโยคให้มีความหมายโดยตรงและความหมายเปรียบเทียบนั่นเองคำว่าเปรี้ยวความหมายโดยตรงหมายถึงอะไรก็คือมีรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยคำว่าเปรี้ยวขอเปรียบ เป็น มีความหมายว่าอะไรนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปดูมาแล้วก็ทำแบบฝึกนะคะหน้า18ถึง หน้า20นะคะ โอเคนะคะ